ก็คือดีมากตอนนี้แบบว่าหัวพุ่งพล่านมาก มาจากสมุทรปราการ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังค่ะ ขายอยู่ใน IG แต่ว่าตอนนี้ยังมาแพลตฟอร์มใหม่ เพราะว่าเราศึกษาข้อมูลของโค้ชแตงแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยตอบโจทย์เรามาก แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราดูมาเนี่ยโค้ชน่าจะตอบโจทย์กับการเรียนของเราได้ เพราะเราเรียนมาหลายที่มากแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราโอเคกับโค้ชมาก เพราะว่าเราดูรีวิวอะไรต่าง ๆ มา ไม่เคยเรียนออนไลน์ค่ะ ไม่ชอบเรียนออนไลน์ ชอบเรียน private ชอบเรียนตัวต่อตัวอะไรแบบนี้ ตอบโจทย์มากตอนนี้ไอเดียพุ่งพล่านมากรู้สึกว่าอยากกลับบ้านแล้วก็เอาไปทำแบบตอนนี้อยากทำอยากลงมือเลย เพราะว่าเรียนแบบนี้ถ้าไม่ลงมือคือทำไม่ได้ ก็คือดีมากตอนนี้แบบว่าหัวพุ่งพล่านมาก ให้โค้ช10เลยค่ะ ล่าสุดเลี้ยงอาหารหนูด้วยเนี่ย <laughs> ให้10เลยโค้ชแบบว่าสอนเข้าใจง่ายมันเป็นศัพท์แบบศัพท์ที่เราเข้าใจง่ายแบบ มันไม่ได้ซับซ้อนมันเป็นการสอนที่แบบว่าไม่ได้ใช้ศัพท์ยากขนาดนั้นนะไม่ได้แค่เรียนแค่เครื่องมือมันเรียนแบบว่าการใช้เทคนิคการคิดไปต่อยอด product อะไรอย่างเงี้ย โอ้วันนี้ได้วิธีในการแบบว่าไปทำคลิป TikTok แล้วก็ทำยังไงให้คลิปให้แบบคนเข้าถึงเยอะๆ แล้วก็เชื่อม product กับ TikTok ยังไง ที่ได้คือการแบบเขาเรียกอะไรอะแนวคิดคอนเทนต์แล้วก็เอาคอนเทนต์นี้ไปเชื่อมกับอันนี้อันนั้นคือมันแบบไอเดียมันเยอะมากๆ ทำเลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือ5 โมงเย็นเราต้องลงคลิปแล้ว